มาเบิ่งน้องหมากินข้าวพี่น้อง ดูครับดู ดูครับดู โอ้ยสุดยอดเลยครับพี่น้อง ดูครับดู อันนี้คือตับครับตับให้น้องหมากินครับตับดูครับ อือหือสุดยอดเลยครับ กินตับไปแล้วก็กินข้าวตามนะน้องหมานะ โอ้โห ไม่มีพลาดเลยครับพี่น้องสุดยอดจริงๆ น้องหมาของเรา กินข้าวเสร็จน้องหมาบอกว่าอยากกินขนมปัง ของหวานตาม วับโอ้โห สุดยอดเลยครับ ไม่มีพลาดครับ กินของหวานตามน้องหมาบอกว่าชอบของหวาน วับโอ้โห แม่นมากๆเลยครับ ไม่มีพลาดเลยครับ สุดยอดจริงๆครับ ดูครับดูกินขนมปัง แม่นมากๆครับ